ขอกาสพระอาจารย์นะคะขอความไม่ตาพระอาจารย์เอาอธิบายในเรื่องของการสร้างเหยืแห่งความไม่เิ่นช้านะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การหลุดพ้นนะคะ,ะค่ะอ๋อค่ะนี่แหละที่บอกมาทั้งหมดจะไม่เิ่นช้าแล้ะแ <c oughs> <c oughs> ต่ยังจำได้นะเนี่ยฟังคำตถาคตาหนึ่งเมือง,งคล่องปากขึ้นใจพวกเนี้ยรรลุ้งงนทำแน่นอนนะอยู่กับลมหายใจเจริญน,นานานปานสติ ล่อยลนันทีเรื่อยๆแล้วความเพลินอย่าปล่อยให้จิตผูกกับอารมณ์ไปนานคืออย่าคิดนานอะ่ะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอยู่กับลมเข้าไว้ให้พื้นฐานคือใจสนบไว้ก่อนนะถ้าพื้นฐานใจสนบกเนี่ยน้องไปคิดอะไรเดี๋ยวก็คิดออกแป๊บเดียวนะแล้วจะเป็นการคิดที่เกิดประโยชน์ไม่เบียดเบียนทั้งตนเองผู้อื่นและเป็นประโยชน์ตนเองประโยชน์ผู้อื่นด้วยคือถ้าเราคิดอะไรออกแล้วได้สีแง่มุมเนี่ยนะคือสุดยอดนะ เบียดเบียนตนก็ไม่เบียดเบียนเบียดเบียนผู้อื่นก็ไม่เบียดเบียนเป็นประโยชน์ตนด้วยเป็นประโยชน์ผู้อื่นด้วยนี่การคิดการกระทำเนี่ยทางกายวาจาใจาเนี่ยให้เป็นไปตามสี่กรอบนี้นะแล้วก็เหตุสําเร็จสมปรารถนาที่น่าทราบนะห้าอย่างนะเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งบน,บ,นบานศาลกล่าวสะดอข้อปวงสวงนะแก่กรรมาลายตาลไย ผู้เจ้าบอกไม่ได้ผลนะได้ผลคือ5อย่างศรัทธาศีลส,สุตตะจารยปัญญาต้องเชื่อว่าผู้เจ้าเท่านั้นที่รู้จริงนะนะบอกอะไรให้ผลจริงอะไรไม่ให้ผลจริงเนะี่ยผู้เจ้าไม่ผิดผิดไม่ได้ศิลนะส,สองศีลศีลห้ให้ดีสามนะสุตตะฟังคำตถาคต ฟังบ่อยๆฟังเรื่อยๆ 4. จาคะการสละการแบ่งปันต้องวางกิดถูกต้องนะละความตนดีหปัญญานะปัญญาคือละนิวรณ์ให้เรื่อยๆคืออกสุศนทั้งหลายพยาบาทเบียดเบียนมารีบทิ้งนะนะแล้ปัญญาอีกมุมหนึ่งก็คือเห็นเกิดดับเห็นการเกิดเห็นการดับ แค่นี้ถ้าเราทำห้าอย่างนี้อาศัยธรรมะห้าอย่างนี้ไปเรื่อยๆรัศสาดาบอกปรารถนาอะไรเดี๋ยวสำเร็จนะมันจะสำเร็จเองนะเนี่ยงั้นอันนี้ก็นะเป็นเหตุแห่งการสำเร็จสมปรารถนานะที่บุคคลทรุงหวังได้แล้วก็ได้ผลแน่นอนนะ ที่น่ารักใกล้น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกมีสี่อย่างหนึ่งพระกรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยทรสองยศจงฟื้นฟูแก่เราพร้อมทั้งมิสหายสขอเราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน 4. ตายแล้วให้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์ต้องการกันไหม ต้องการสี่อย่างนี้จะสำเร็จด้วยอะไรด้วยทำสี่ประการศรัทธาศีลจากะปัญญาทาาสุดตาไปอันถ้าเพิ่มสุดตาไปหนึ่งอันเป็นห้าอันนี่ไปได้ถึงนิพพานและไปได้ถึงการสำเร็จสมปรารถนาทุกๆเรื่องนะถ้าเว้นสุดตาไปอันก็จะได้สี ทำสีประการนี้ในปัจจุบันนี่ผู้เจ้ารับประกรันอย่างนี้นะเราต้องไปทดลองดูเนาะแปดหมืกวปีใช่ยุคที่เขาพูดว่ายุคภาษีอานหรือเปล่าคะเออชื่อจริงๆของพู้เจ้าในบาลีที่พู้เจ้าพูดคือเมเตย่ยก็ไม่อยากใช้ภาษาไทยเพราะภาษาไทยมันเป็นภาษาที่ที่ มันคลาดเคลื่อนนะแล้วก็คนที่ก็บอกภาษีอ่านก็ไม่รู้ว่าเขาใช้จากพระสูตรนี้ของผู้เจ้าหรือเปล่านะแต่ในยุคนั้นเนี่ยมนุษย์อายุแปดหมื่นปีแล้วมีศีลธรรมสูงสุดและนั่นคือพระพุทธเจ้าองค์หน้านเนี่ยนะนะแต่อย่าไปรอนะเพราะถ้ายมรอยมต้องไปอบา,ายอีกรอบใครจะไปเสี่ยงในอบา,ายอ่ะ พระเจ้าบอกมันทุกข์มากนะในอบา,ายเนี่ยทุกข์ขนาดไหนพระเจ้าบอกถ้าเธอถูกแทงด้วยหอกวันละสามร้อยเล่มเช้าร้อยเย็นร้อยกลางวันร้อยตลอดทั้งหนึ่งร้อยปีความทุกข์ขนาดนี้แค่เศษเสี้ยวในนรกนะอ,ะโ,อโ,โอ้โหแค่นี้น้ำตามอันเดียวก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมไม่ต้องหอกหรอกหอกเล่มเดียวก็จจตายอยู่แล้วน,นี่สามร้อยเล่มและทั้งหมดเองแค่เศษเสี้ยว เปรียนเหมือนก้อนกรลวด6หกเจ็ดก้อนเทียบกับภูเขาหินทั้งลูกนะพระเจ้าจะบอกท่านไม่เคยเห็นการจองจําอื่นใดที่ทารุณเจ็บปวดโหดร้ายยิ่งกว่าการถูกจองจําในนรกของเดชานปรวิสัยแต่ในในยุคนี้เนี่ยมนุษย์มันก็เจียดเฉียนนรกเหมือนกันเนาะยังมีประเทศที่มีสงครามเนาะมันก็ฆ่ากันทรมานกัน บาดคอกันอะไรโอ้ทุกมากยิงทิ้งสัตว์ทิ้งอะไรเนอะอ่ามนนรกดียนรกมีแน่นอนเลยมนุษย์ยิงพอกันเลยนะ <c oughs> เนี่ยเป็นอย่างนั้นอนะ่นะอะอืมเรียยว่าไงเขาเรียเขาเรียนถามอีกครั้งค่ะคือฟังเทศท่านอาจารย์มาเป็นปีอล้ค่ะแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนถามเพราะอยู่ออสเตรเลียวันนี้เลยดังดนมาจนถึงที่ะะที่ฟังปฏิจจสมุต อาวิชาทำให้เกิดสังขารสังขารทำให้เกิดรูปงามตอนนี้ยมไม่เข้าใจว่าความไม่รู้อวิชาทำให้เกิดสังขารคือการปรุงแต่งหรือสังขารร่างกายค่ะสังขารความปรุงแต่งท้าธรรมชาติเลยขึ้นมาไม่ใช่ร่างกายร่างกายเป็นหนึ่งในขันห้ากายสังขารวจีสังขารโนสังขารหรือจิตตสังขารเนี่ยนะอ่า ขันห้าทั้งหมดมีขึ้นเพราะไม่รู้ไม่รู้อริสสสี 4. ไม่รู้ความจริงว่าไอ้ห้าตัวนี้ไม่ใช่ตัวมันของมันนะสังสารระบบทั้งระบบจึงเกิดขึ้นนะร่างกายนี้มาอยู่ท้ายๆเลยมันต้องยึดวิญ,ญญาณก่อนแล้ววิญ,ญญาณถึงจะมาตั้งอาศัยในอารมณ์แล้วถึงจะสร้างอัตาภาณ์ขึ้นมาเป็นกายซึ่งจะมีกายสําเร็จด้วยใจสําเร็จด้วยสัญญากายที่สําเร็จด้วยมหาพุทธุธาตุสี่แล้วแต่จะเป็นกายแบบไหน อ,อย่างนี้ท,ทีนี้โยมทึ่งพยายามจะไล่แล้วก็พยายามนึกภาพอบอกว่าอาวิชาทำให้เกิดสังขารสังขารที่ไม่เกิดรูปนามแล้วก็รูปนามที่ไม่เกิดชราสังขารทใญญา,าทให้เกิดวิญญาณสังขารที่ไม่เกิดวิญญาที่ทีนี้ ไอสังขารตัวแรกทำให้เกิดวิญญาณนี่คือสังขารที่แปลว่าปรุงแต่งใช่ไหมคะสังขารนี้หมายถึงนามรูปยมต้องทราบประศุนมากกว่านี้ว่าปฏิจจสุบาสุดแค่นามรูปกับวิญญาณยังกันไปกันมาอย่างนี้ไม่เลยไปถึงสังขารทั้งหลายกับวิชาก็มีและถ้าโยมจับมาซ้อนกันเนี่ยโยมจะเห็นชัดเลยว่าคําว่านามรูปของพู้เจ้าพู้เจ้าเปลี่ยนเป็นคําว่าสังขาร แลวพอขยบขึ้นไปเป็นสังขารทั้งหลายคือรวมทั้งก้อนทั้งระบบมีเพราะอาวิชชาไม่รู้ระบบทั้งระบบมีขึ้นเพราะความไม่รู้เนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรฟังให้มากแล้วจะเข้าใจไปเเพรชะฉะนั้นสังขารตัวแรกนี่คือสังขารตัวแรกคือสังขารทั้งหลายคือขันห้าทั้งหมดเลยระบบสังสารทั้งระบบสังฆตธรรมทั้งก้อนเลยเพราะเดิมมันไม่ใช่สังฆตธรรมแต่ตอนนี้มันเข้ามายึดสังฆตา อาคงต้องอย่างที่พระอาจารย์แนะนําคือ,อฟังให้มากขึ้นไปอีกแล้วก็ท้อไปเลยใช่ยอมต้องรู้จักรูปชาติเวทนาชาติสัญญาสังขารวิญญาณชาติรู้มันทํางานกันยังไงรู้ภาพย่อยค่อยๆรู้ภาพรวมรวมขึ้นมาเลยเพราะยมพิณาตรงนั้นมันสูงมากอะมันกําลังคาดเกี่ยวระหว่างอ่าอสังกตากับสังกตา ซึ่งซึ่งเราจะเข้าใจยากค่อนข้างยากนะต้องเข้าใจตัวล่างๆให้ชัดก่อนเนี่ยภาษาเวทนาตัณหาววัฏทานพวกนี้เข้าใจให้ชัดการทำงานของวิญญาณกับนามรูปเข้าใจให้ชัดจากนั้นจะเริ่มเห็นภาพรวมนะอืม คือเวลาอยู่ต่างประเทศที่ได้แต่ฟังย t ท b e นะคะโยนาคราวนี้จะมาขอซี้อเป็นตัวซ้ำ้วซ้ำอีกได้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 คนจัดให้สาผู้จัดใหู้ที่ไม่ใช้คำตถาคตจะเป็นเหตุให้เกิดสังฆเทศสมแตกแยกค่ะหนูอยากจะกบถามพระอาจารย์ว่าจนจนถึงว่าทุกวันนี้สาวันทที่ผ่านมาเนี่ย บางครั้งหนูก็ยังคิดถึงพ่ออยู่เวลาที่หนูขับรถน้ำตามันก็จะไหลออกมาค่ะหนูอยากถามพระอาจารย์ว่าหนูจะผิดไมที่ว่าหนูคิดถึงท่านหนูกลัวท่านจะห่วงหนูเพราะว่าหนูเหมือนหนูไม่ท่านไม่เคยมาเข้าฝันใครนะคะดูแลแมอันนี้อันนี้พ่วงตัวเองดีกว่าเพราะท่านละสังโยอดท่าได้แล้วนะเป็นอริยบุคคลแล้วได้ฟังคำสาคตรก่อนสิ้นชีวิตเอาตัวเองให้รอดเนี่ยตอนเนี้ยท่านสบายไปแล้ว หนูก็ถามว่าการที่หนูคิดถึงท่านหนูผิดไหมคะก็ปุปปันตานุทิฏฐิปลาลบขันในเบื้องต้นก็ละทิ้งไปโสดาบันจะไม่กังวลโสดาบันจะอยู่กับปัจจุบันนั่นเราก็ทราบคุณธรรมโสดาบันอยู่แล้วปรุงอดีตอนาคตเราก็ละละทิ้งไปอยู่กับปัจจุบันนเมื่อวานก็มีคนเนี่ยก็ถ่ายคลิปมาเลยนะเจ็ดวันเนี่ยตัวยังนิ่มอยู่เลยมือจับมือเนี่ย อ่อนนิ่มปกติเลยหนูก็ได้ฟังคำตาขอดก่อนสิ้นชีวิตเหมือนกันแล้วมือใสมากเลยถ่ายไว้ในไอแพี้นี่ค่ะค่ะน้องน้องที่ดูแลพ่อก็ถ่ายมาให้แล้วก็ถ่ายพ่อตอนที่อ่าเปิดฝาลงที่รถรถนำศพอะค่ะก็มีตัวท่านก็ยังเหลืองก็ยังเหมือนคนหลับไปอะค่ะชจะมีเด็ดตาที่ลืมเพราะว่าท่านท่านใส่ตาปลอมอะค่ะแต่ในความสึกว่าท่านท่านไปสงบแล้วอะค่ะก็ทีใจ คือไม่ใช่สงบอย่างเดียวละ่ะตามพระเจ้าบอกคือละสังโยชน์ห้าได้เป็นอรบิบคคลขั้นอย่างน้อยอนาคามีนะเกิดอีกคราวเดียวแล้วจะปรินิพานะนั้นอันนี้พระเจ้ายืนยันรับประกันแน่นอนรับศพที่ได้มาคือมาตรฐานเดียวกันหมดเลยผิวจะผ่องนะอันนี้พระเจ้าตัดอย่างเดียวนะเรื่องผิวผ่องนะส่วนเรื่องตัวนิ่มเนี่ยเราเราเห็นกันเอง คือสังเกตว่าพอผิวผ่องแล้วเนี่ยตัวมันไม่แข็งเหมือนศพทั่วไปไงตัวมันนิ่มไปเจ็ดวันยังนิ่มเลยอะ่ะแล้วก็กลิ่นศพไม่ค่อยมีนะเนี่ยที่ที่เราเจอคือเป็นอย่างนี้ค่ะจริงค่ะพ่อพ่อหนูเข้าไปจับท่านแล้วก็ก้มลงอหอมศีรษะท่านนะคะอืมไม่มีกลิ่นเลยค่ะพระาจยา์แล้วตัวนิ่มบ้างเหมือนคนนอนหลับอะค่ะอืใช่ ตอนจะเผายังไม่กล้าเผาไม่รู้ไอ้ตายจริงป่ะ <laughs> เหมือนยังมันยังไม่ตายนะข,ขอบคุณค่ะพระอาจารย์สังโยชน์คืออะไรเครื่องร้อยลัดจิตสังโยชน์คือเครื่อง้อยลัดที่พระเจ้าตัดสังโยชน์คือฉันทราคะฉันทราคะราคาความกำนัดด้วยความพอใจฉันทะค,คือความพอใจฉันทราคะคือตัวสังโยชน์ นะหรือฉันท้าความพอใจเนี่ยคือตัวสังโยชน์และสิ่งอันเป็นที่ตั้งของสังโยชน์คือขันห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญ,ญาณคือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจคือห้าธรรมชาตินี้เพราะฉะนั้นสังโยชน์หก็คือสังขารก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารไม่ใช่โยมต้องฟังพระสูตรอีกเยอะมาก สังโยชน้าเบื้องต่ำคือหนึ่งสักยายทิฏฐิทิฏฐิคือความเห็นที่คิดว่าขันห้าเป็นตัวเราของเรานี่คือสังโยชน์ตัวที่หนึ่งเครื่องลอยลัดอันที่หนึ่งสังโยชน์อันที่สองเรียกว่าวิจิกิจฉาความสงสัยลังเลความสงสัยลังเลในมรรคและปฏิปทาเครื่องดําเนินไปว่าอันเนี้ยข้อปฏิบัติเนี้ยข้อประพฤติอย่างเนี้ยกายวาจาใจาอย่างเนี้ย เป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นจริงหรือไม่จริงโสดาบันจะหมดข้อสงสัยบางคนคิดว่าก้มกราบกองไฟแล้วหลุดพ้นได้บางคนคิดว่าไปดื่มกินอาบน้ําแม่น้ําคงคาแล้วหลุดพ้นได้ทุกคนมีความเชื่อไปสารพัดแปบบอ่ะไหว้ดวงจันทร์ไหว้ดวงอาทิตย์บูชาเทพเจ้านั้นนนนี้แต่ผู้เจ้าบอกไม่ใช่นั่นผิดออกจากสังสารไม่ได้หนทางอย่างเนี้ย เรียกว่าความสงสัยลังเลความเกลือบแกลงและอันที่สามคือศีลพตาปรามาศีลพตาพัตตะพรตศีลศีลพรสคือข้อประพฤติกายกับวาจาปลามาศก็คือความลูกคลำความไม่มั่นใจความไม่แน่ใจในข้อประพฤติกายกับวาจานข้อประพฤติกายวาจาเนี่ยสมรรถภาพเราอื่นเขาก่อกองไฟแล้วก้มกราบกองไฟ ข้าขอปรงบาปข้าขอปรงบาปเขาบอกเนี่ยเป็นพิธีปรงบาปของเขาชานุโสณีเขาเล่าให้ผู้เจ้าฟัง <c oughs> แล้วเขาก็ย้อนถามพระาศาสดาของเราแล้วสมณะโคตมะนะปรลงบาปยังไงผู้เจ้าบอกเรามีมัชมีองแปดก็ไล่แข้อตั้งแต่สัมมาทิฏฐิถึงสมาสมาธิบอกอันนี้คือปัจโจโรหินีพิธีปรงบาปในอริยวินยัยเห็นไหมนี่คือความต่างกัน ต่นั้นศิลเพราะทีต่ต่างกันครอบประพฤติทีต่ต่างกันการบนบานสารกล่าวบวงสงศดอกคล้อแก้บนต่างๆคิดว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นโดนบันดาลได้เปลี่ยนแปลงได้มีเจ้ากรรมนายเวรมีนั่นน่นนี่ครูเจ้าบอกไม่ใช่น่ะกรรมเป็นสิ่งที่บุคลคลควรทราบคืออะไรเราเกล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเหตุเกิดของมันเกิดเพราะผัสสะความดับของมันดับเพราะผัสสะ วิธีดับกรรมที่แท้จริงคืออริยะอัตถังคิกรมัคนี้นั่นเองคือกรรมมะนิโรธคคามินีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือ,องกรรมนะศรัทธาสมถาต้องเต็มนะต้องเชื่อว่าผู้เจ้ารู้จริงคนอื่นเนี่ยไม่ใช่เพราะผู้เจ้าบอกท่านคนเดียวที่รู้จริงคนอื่นยังรู้ไม่จริงไล่ตั้งแต่รหมโลกมายันนรกเลยไม่มีใครรู้ผู้เจ้าคนเดียว ซึ่งนานๆจะมีสัตว์คือผู้ยึดติดที่ตัดสรุ้ขึ้นมาทีหนึ่งไม่ใช่เกิดง่ายๆนั้นเนี่ยเรื่องของสังโยศห้านี่คือสามข้อนะโสดาบันกับสกทา,าคามีจราดได้อีกสองตัวคือกร,รมราคะากับพยาบาทกร,รมราคะคือความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าช่องทางของกายเป็นจากกรรมคุณเป็นแดนเกิด ส่วนพยาบาทก็คือความไม่พอใจความไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโปรตพะห้าช่องทางห้าตัวเนี้ยเป็นสังโยช์มีในเบื้องต้นเราต้องรู้นิสรณะอุบายเครื่องออกไปพ้นจากการผูกพันใน5้าสิ่งนี้นะแต่ปุถุชนเนี่ยห้าสิ่งเนี้ยจะเป็นของมีกำลังแก่เขายมจะไปให้ปุถุชนคนละ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายของเขาเนี่ยเขาไม่ละนะเพราะสิ่งนั้นเป็นของมีกําลังแก่เขาจะให้เขาละข้อประพฤติกายวาจาที่ไม่ถูกต้องอันไม่ได้เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เขาจะไม่ยอมละเพราะศีลัตตปรามาตเป็นของมีกําลังแก่ปุถุชนอันปุถุชนนั้นละไม่ได้นะผู้เจ้าเรียกสิ่งนี้ว่าโอรัมภาคิยาสังโย์สังโยช์อันมีในเบื้องต่ำห้าประการเข้าใจไหม ดังนั้นมิจฉาทิฏฐิเหล่านี้เพียงแต่ยอมสลัดทิ้งยอมเชื่อมั่นศรัทธาสมปทาผู้เจ้าเท่านั้นที่ถูกต้องยอมจะทิ้งความเชื่ออื่นได้หมดเลยแล้วยอมจะมั่นคงกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หนึ่งเดียวและนั่นคือยอมกาลังเป็นโสดาบันบุคคลกําลังเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกาเนดดิฉานเปรววิสัยมีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวนะต้องได้ปินิพาน์แน่นอนอย่างนี้นี่คือผู้เจ้ารับประกันไว้ และโสดาบันเมื่อได้แล้วเป็นผู้มีธรรมอันไม่เสื่อมโสดาบันเสื่อมไม่ได้ได้แล้วได้เลยถึงบอกว่าต้องแต่โสดาบันไ,ได้เพราะได้แล้วได้เลยพระเจ้าบอกว่ามหาปุตตะธาสี่เนี่ยคือดินน้ำฝ่ายลมยังมีความแปรปรวนไปได้แต่ความเป็นโสดาบันไม่มีความแปรปรวนนะมั่นคงนะดันั้นย้อนกลับไม่ได้ละอริบุคคลนี่ย้อนกลับไม่ได้ดังนั้นถ้าได้นิพพานแล้วกลับมาสู่สังวรณไม่ได้ เป็นอมตะตลอดกาลคือไม่ต้องตายต่อไปแต่ถ้าเราอยู่ในสังสารเนี่ยเกิดตายเรื่อยๆอยู่อี้ยเจ้าจาึงเห็นว่าเออถ้าถ้ามันเกิดแล้วไม่ตายมันก็คงจะดีนะแต่เกิดแล้วมันต้องตายเนี่ยเปนปัญหาของสัตว์โลกทุกภพเลยนั้นไม่มีภพไหนไม่ตายแล้วเทวดาเนี่ยโยมก่อนตายนี่เศร้านะ อยู่มานานอายุยืนยาวมากเทวดาก่อนตายมีอาการสามอย่างห้าอย่างดอกไม้จะเหี่ยวเฉาเสื้อผ้าอาพรจะเศร้าหมองผิวพรรณจะเศร้าหมองเงือจะไหลออกจากรักแล้เทวดาจะไม่ยินดีในทิปอาจของตนเทวดาคนอื่นเห็นเทวดาแบบนี้แล้วรู้ว่าเทวดาคนนี้กำลังจะตาย ก็จะเข้ามาปลอบใจด้วยคำว่าขอให้ท่านจงไปสู่สุคติขอให้ท่านได้ราบขอให้ท่านตั้งมั่นในราบที่ได้ดีแล้วเขาจะอวยพรกันสามอย่างผู้เจ้าเล่าให้พิกุฟังพิกุก็เลยถามว่าอะไรเป็นสุคติของเทวดาอีกเพราะเทวดามันก็สูงสุดแล้วนะในความคิดเห็นของสัตว์ผู้มีวิชาผู้เจ้าบอกว่า พี่กุทั้งหลายการได้มาเกิดในมนุษย์นั่นแหลคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดาเทวดาอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นะนี่คือสุคติของเทวดาดังนั้นเราไม่จําเป็นจะต้องไปวิ่งไหว้เทวดาเทวดาอยากมาเกิดเป็นเรานะและเทวดาว่า้มนุษย์ผู้มีศีลนักบ,บวชผู้อยู่ประพฤติปรมาจารุบาศกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ไหว้พระเศขาไหว้พระเสขาไหว้พระพุทธเจ้านี่คือบุคคลผู้ที่เทวดาแม้แต่เท้าสักาก,าก็ไหว้เห็นนะอะไรคือส่วนแห่งการได้ลาภของเทวดานี่ความปรารถนาอย่างที่สองคือการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ประกาศไว้ดีแล้วอะไรคือส่วนที่สาม คือการประดิษฐานด้วยดีตั้งมั่นด้วยดีในราบที่ได้ดีแล้วคือการที่จะต้องไม่มีเขาจะปรารถนาว่าอย่าให้มีสมณะพราหมณ์เทพมารพรหมหรือใครๆในโลกชักจูงศรัทธาเขาออกไปจากพระพุทธเจ้าได้นะวันนี้เรามีครบไหมถ้าเรามีครบเราได้ตามปรารถนาเมื่อก่อนตายลงมานะเนี่ยแ้่ใจไหม <c oughs> มนุษย์นี่สุดยอดแล้วนะเ <c oughs> า, <c oughs> นนาพระอาจารย์พูดมาความปรารถนาของเทวดาตอนนี้รู้สึกว่าเรามีครบแล้วนะคะมี้รสมเลยสบายเลยนะเจอุูธวัจนะคคำสอนของตถาคตด้วยใช่ไหมนะแล้วเทวดาป่วยนานนะเพราะเทวดาป่วยเนี่ยเราดูยังไง พอเทวดาคนนี้มาปลอบใจเทวดาที่ป่วยจะตายใช่ไหมเทวดาคนที่ใกล้จะตายก็บอกว่า,าวันหลังให้มาใหม่นะให้มาเยี่ยมใหม่ก็แสดงว่าป่วยนานนะเป็นวันๆนะและวันหนึ่งคือหนึ่งของเทวดาเท่าไหร่ปุจ้าบอกวันหนึงคือหนึ่งของเทวดาชั้นดาเด่งเท่ากับห0 0่งร้อยปีมนุษย์ อีกสามวันมาเยี่ยมก็สามร้อยปีป,ยป่วยสามร้อยปีโอ้โหเอาเถอะใครจะไปเป็นเทวดาก็เตรียมรับอาการป่วยดีๆแล้วกันนะสามร้อยปีเป็นขั้นต่ำนะ <c oughs> นะนามเนาะวันนี้นะได้ก็ทำไปเยอะนะวันนี้นุสาสิริก็คงจะ เป็นว่าที่โสดาบันนะหรือบางท่านเป็นแล้วก็ต้องอนุโมทนาด้วยนะบางท่านที่กำลังจะเป็นก็ขอให้ได้เสพครบคำตาตาคตต่อไปนะรมพัสสัสดาเราเองนะสุดท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มานะทำบุญถวายทานมาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคต มากระทํากิจนื่งด้วยการฟังกระทํากิจนื่งด้วยความเป็นผูู้ตรมาแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเนตเป็นปัใจจัยให้พวกเราได้รับอนิสงส์ตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้คือเป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อมและได้ความเป็นโสดาบันสําเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนะกระถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทำให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่ารรมะคก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ